เราเอาไว้เฉย
เอาเหรอ
เละเละตุ้มเป๊ะไหมลูก
วันเละ
เละ
นะ
เละ
เละไหม
เละ
เละเอาไป
<laughs> ใครทำเละ
แล้วโบอย่างเดียว
ไปโล
นะ
เลย
ไปโล
ไม่รู้
ไม่มีรอยระบายค่อยๆ
<laughs> ใช่โลไปก็ค่อยไม่เปื้อนเลอะขนาดนั้นนะลูก
ไปโล ไปโล
น้ำมันบีบใส่เลย
ดู
ไปโลครับ
ดู
ไปโลครับ
เออได้ยิน
ไปโลครับ
อ๋อ
สีขาว
ฮะ
สีขาวน้ำมูกก็วางไว้นั่นนะ
ไหน
อยู่ไหน
โอ้เลอะ
น้องไม่จะใส่ฝาดี
ฮะ เละ เห็นไหม
ตุ้มเป๊ะเนี่ยน้ำมูใช้อันเนี้ยเนี่ยน้ำมูใช้อันเนี้ย
เนี่ยเละตุ้มเป๊ะอ่ะไหน คืออะไรคืออะไรใช้อะไรคืออะไร
วิธีบีบยา
ไม่รู้
วางปืนดิดสายตากันนะ ดูมือนะโมดูมือนะโม ดูสองอันหนูโอ้ยเละตุ่มเป๊ะล้างออกไหมเนี่ย
จะเละตุ่มเป๊ะออก
ล้างออกเหรอ ฮะ ล้างออกเลยลูกฮะ ฮะ
ไปแล้ว
เละตุ่มเป๊ะเออ ฮะ ฮะ มันคือเละ ดู
ก็บอกนะ
ดูดู ดูฮะเละอ่า
อะไร
ดูดิเราเพื่อนด้วยเกือบจะเพื่อน
นะ
ของน้
นาฬิกาแล้ว
ไม่รู้กับเพื่อนฮะโป่งน้ำเดี๋ยวก็เราล้างมือเดี๋ยวก็ไปล้างกันลูกดู ดูโอ้โหจิตรกร
ำอย่าเล่นน้ำผงอ่ะ
อืม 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 อืม
ลุงครับขอยืมของลุงได้ไหมอ่ะ
อืม อืม
อะไรตัวอะไรอ่ะ
เละ
ตัวอะไรเนี่ย
นะ
เอาเลย
ตัวอะไรเนี่ย
สีก็ไม่รู้เป็นสีอะไรมั่งแล้วลูก
ตัวอะไรคะตัวอะไร
ฮะ
ไปซื้อใหม่ได้
ฮะ
ตัวอะไร
ซื้อใหม่ได้
สีผสมกันใหญ่เลยเหรอ
ตัวอะไร
ลุงวันนี้จะซื้อหวย
ตัวอะไรอ่ะ
โมทำไมลูก
มา
ตัวอะไรอ่ะ
อะไรลูกไหนต
เอาเลัย
วอะไรอยู่ไหน
เนี่ย
ไหน เฮ้ย แมงสาบน้อยลูกแมงสาบน้อยน้อย
แม่เป็นสัตว์ตัวใหญ่เหรอ
ใช่แมงสาบตัวน้อยมัน วิ่งได้ไหม
ได้
มันไม่เดินได้มันเป็นสาบตัวน้อย
ไหนอ่ะ
ใช่ไหมตรงนี้เลิกเล่นกันยังลูก
ตัวเล็กแล้วโห
เลิกเล่นแล้วเลิกเล่นเลยทำไงกันดีทีเนี้ย
ก็ล้างหน่อย
ฮะ
ล้างให้หมด
ฮะ
ล้างให้หมด
ไอ้บท นะคะ
ครับ
ทำไม จะไป
ขโมยจะไปไหน
เช็ดมือ
ฮะ
จะไปเช็ดมือ
ไปเช็ดมือดู
แล้วว่าล้างมือ
ไหนดูมือไหนดูมือ ไหนดูมือโอ้โห เละมือโมมือไม่ลอยไม่เละไหม มือเราก็เละ
ไหน
มือเราก็เละเละตุ้มเป๊ะกันหมดเลย ซื้อสีมาจะอะไรกันใช่ไหมลูก
ตีว่าต้องนอนดึกๆอ่ะ
ฮะ
แล้วนอนดึกๆ
ฮัลโหล โลใช่ไหมซื้อสีมาจะอะไรกันน้องวายเละ
เละตุ๊เป๊ะ เดี๋ยวพ่อไปซื้อใหม่แล้วนะ
อ่า ฮะ มันจะมีขายนะแบบนี้เขาจะมีขายไหมเนี่ย
มีไปที่มีขายเยอะแยะลุงไปซื้อลุงบอกเมื่อวานอ่ะ
ฮะ ฮะ
ลุงบอกเมื่อวาน
อ่ามาเมื่อวานแล้วเหรอ
ครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวไปซื้อใหม่